สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Interceptor 650 นะครับ ปี 2020 นะครับ อันนี้ได้ท่อ EU แท้ตรงรุ่นด้วยนะครับ ยี่ห้อ EU นะครับ ตรงรุ่นตัวนี้เลยครับ ของแต่งศูนย์นะครับ กันล้ม ครอบหม้อน้ำนะครับ กาดแข็งล่างนะครับ ของเดิมมีให้ครับ มีท่อเดิม มีไฟเลี้ยวเดิม มีไฟท้ายเดิมให้ครับ ตัวรถซื้อสดมือเดียวออกศูนย์เชียงใหม่นะครับ ในเล่มเป็นเล่มอยู่ที่ผมครับ นี่เลย เล่มทะเบียนมือเดียวนะครับ เจ้าของดูแลดีเลยครับ service ศูนย์ทุกระยะมีใบเสร็จให้นะครับ ลำดับที่ 1 ครับ ซื้อสดออกศูนย์เชียงใหม่ครับ book service มีครบเลยครับ กุญแจ 2 ดอกนะครับ กุญแจ 2 ดอกแท้ครับ มาอยู่ที่ 12,000 นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ 12,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม 139,000 บาทนะครับ ตัวรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้รถสภาพดีเลยครับคันนี้ครับ ใครได้ไปก็เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ เรามีท่อเดิมให้ มีไฟเลี้ยวเดิม มีไฟท้ายเดิมให้นะครับ รถ service ศูนย์ทุกระยะครับ เจ้าของดูแลดีครับผม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ อันนี้ซื้อสดก็โทรมาคุยกันครับ ลดได้ครับผม รายละเอียดจัดไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ได้ทุกจังหวัดเลยครับ รายละเอียดโทรมาคุยกันนะครับ 0910786169 ครับผม ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ